ไปเลย
ตลาด เนาะตลาดโควัง กลับมาอยู่ที่เดิม มันด้วยทุกคนกินแกงหน่อไม้
เจ็บขาทางนะ นี่แจ้งคักวัน เออ ข้างนอกหน่อไม้จนเป็นสีอันนี้เลย รถไฟตัวนี้สีเขียวคักคัก
มากเลยคมคมอ่ะ
คัก แล้ว เปลี่ยนไฟเลย เปลี่ยนเป็นไฟแล้ว
ต่อไปด้วยนะ
มาพี่น้อง สบายดีหนึ่งคนเด้อ แกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง
ผักกูดก็มีเนาะ
แกงหน่อไม้ไล่
อืมสุดยอด
มา สบายดีห้าคนสบายดีห้าคนเด้อ อืมเป็นโมงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เป็นโมงขึ้นมาตึง
โอ้หน่อย
ๆ มาหนักแม่
คนเขา
สบายดีสิบเอ็ดคนเด้อ หน่อยเดียว
อืมนะคะ ต้องเอาไหนออกอันปัดน้องของตัว มันบังหนา
สวัสดีครับครูอ้อย มาครับกินแกงหน่อไม้
สวัสดีค่ะ
หน่อไม้ไร่ อืม พี่ครับ ครับสวัสดีครับน่าอร่อยเลยนะครับมา แซ่บๆเออ
สวัสดีค่ะคุณอ้อย สวัสดีเหมือนกันค่ะ
มามาครับแซ่บ
ทานข้าวค่ะ
ๆไปทำครับ ปลาเมียครับทำ ฟรีตัวฟรี สวัสดีครับสวัสดีครับสาวสามคนครับ น่ากินจังเลยครับมาครับแซ่บๆเหมือนกันมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้ไป เมื่อวานนี้ไป ไปเที่ยวมา เดี๋ยววันนี้ขึ้นไลฟ์สดในห้อง แซ่บบ่น้อ แซ่บๆครับ ตามสบายเลยค่ะ ทานเยอะๆค่ะครับ แกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง ใส่บวบหอม ไม้ไล่บ้านเฮา
อืม
มา
มันด่าว่ะ ตั้งที่เอา
อืม
โคตรพ่อโคตรแม่ บักในหลวงราชการที่เก้า คือคนไทย
ใครทำครับ แม่บ้านทำครับอืม เนี่ย ใครเนาะ
อืม
ก็พอเนี่ย มา ในหลวงรัชกาลที่เก่าคนไทย
คือคนไทย
เอา
จ้ะ มันตลอดเลย
ผู้ใด ไอ้คน ไอ้คน ที่เขามีมัน มาครับทุกคนแซ่บๆน้ำกัน <coughs> มาครับแซ่บ
ไปกินข้าวไปทำกับมือก่อนเนาะ
ๆเออ คิดว่าเป็นคนไทยมั้ง
คือคนไทยเหรอ
เออคิดว่าเป็นคนไทยหรือมั้ง มาครับอืม อืม ต้องไปลวกเลย
คมเลยค่ะ
ลวกมันแซ่บ
อืม
มันจะแซ่บครับ
บ่แม่นทำให้คม
มามาครับ แซ่บๆน้ำกัน เด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ
เนาะคือหึงเนาะ
ต้องลวกก่อน บางหน่อย
อืมไม่เลย อืมทำหก
สบายดีเด้อสามสิบหกคนสบายดีมาเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้ลายน้ำกันพี่น้อง <coughs> แกงหน่อไม้ลาย
ใส่ให้เพื่อน
ใส่เห็ดปวกพี่น้อง ใส่เห็ดปวกครับอืม อืม
อืม
จ้าขอบคุณจ้า เปิดไพ่จนไพ่เหลื่อมตา เปิดไพ่ใส่เหลื่อมตาเลย มา
ไข่เขาเบื่อนอนอีกแล้ว
มานี่แล้วก็ใส่เห็ดบดด้วยครับนี่เห็ดบด อืม
เดี๋ยวมาแรงซื้อใส่กรอกดีกว่ามาไหน ซื้อใส่กรอกดีกว่า
ฮะ
ซื้อใส่กรอกมาได้สด เดี๋ยวไม่รู้
มาดีสิบเจ็ดคนเด้อ
เพิ่นสิมาหาจุมเฮาอยู่
อ่าเก่งอ่ะ
อืม
อุทัยสิมาเห็นแม่นบ่
นั่นแหละ
คนเนาะคนคือเบิ่งน้อยบ่
อะ
ปกติคนหลายคนต่างประเทศบ่มีเลยบัดนี้ อืมไปแล้วบ่ล่ะ สบายดีสามคนเนาะ ขอโทษ สบายดีเด้อสาวสามคน
พี่ดอกเพิ่น
อืม ทำไมไม่อ่านที่ครูพิมพ์ไว้คะ ครูพิมพ์ไปแล้วนะ
ที่ครูเป็นไหน คือบ่เห็น
กำลังกำลังอ่านอยู่ครับ เรียนไปโอ้ ตัวนี้อ่านตัวนี้อ่านไปแล้วยังตัวตัวนี้ อ่านอ่านอยู่ครับครู เมื่อกี้อ่านเสียงคอย เสียงไม่แรงเท่าไหร่ อยากกินน้ำเดมาเด้อมาเด้อ <coughs> อยากกินน้ำเดมาเด้อกินน้ำเด้อ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆอยู่ไทยอยู่แถวใดเด้เนาะนี่ คนที่อยากกินแกงหน่อไม้น้ำนี่ มาครับแซ่บๆน้ำกัน อยู่แถวไหนครับ เลื่อนไปเลื่อนมานี่
อืมเขาหมดเหรอ
แปดคน โอ้ย
อืม
สอง
เอาละเมื่อไรซื้อมายอมอยู่จะถุง
อืม
น้องจ้ะ นครศรีธรรมราชบอก เขาชาติ คนเรา
อ่านบอก อิหยังนี่ ขอโทษเด้ออันนี้อ่านอันนี้ขอโทษเด้อตัวนี้บ่บ่เข้าใจอิหยังคือหยัง เขียนว่าหยังนี่
อ๋อ แค่พุงชาติ แค่ ทุงแค่พุงชาติบอก แม่นอยู่บ่
เขียนเขียนมาใหม่เด้ออ้าย
อ่านถึกอยู่บ่เนี่ย
เออ
แค่แค่พุงชาติ เคเคเค
เค ฮะ พี่กินอะไรครับ กินแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ไร่ครับ มาครับแซ่บๆนำกัน
กินแล้วมันบ่ได้หลายดอกมันไปซื้อ นี่ทุกคน เนี่ย
ทักทายทักทายครับ โอ้ย
อืมคนคน เป็นหยัง
สวัสดีสวัสดีเอ้ยสบายดีสวัสดีสิบหกคนเนาะ
คนรอ อืมอร่อยขึ้น
<coughs> พี่กินข้าวกับใครเหรอครับ กินข้าวกับแม่บ้านครับ กินข้าวกับแม่แม่บ้านครับ มาครับแซ่บๆกันแกงหน่อไม้ไร่
อืมคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมดกระติบเหรอ
สิบสี่คน
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่นะพี่ฮะ มันไม่ใช่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับไม่ใช่ แม่บ้านจริงเหรอครับ <laughs> แม่บ้านครับ
แม่บ้านที่แปลว่าเมียเลย
สี่ถ้วยไปเดี๋ยวเข้ามา เราต้องกิน เอา
กินแล้วเป็นหยัง อยากเขา
บาดีเด้อสิบเอ็ดคนเด้อ
อืมกินเขาไม่ได้
ผมว่าแฟนพี่ <laughs> ไม่ใช่แฟนครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหลื่อมตา อืม
น้องสาว
เหลื่อมตาทุกคนนะ
น้องสาว
อืม มาครับ ทานข้าวยังครับเนี่ย
ตอนสิบ่แบ่งกันแต่ก่อนเหรอ
สวัสดีครับเก้าคนโอ้เก้าคนแล้ว <laughs> เยอะมาก เก้าร้อยวันนี้ เยอะมากเลย วันนี้คนดูเยอะมากเลยเก้าร้อยแล้ว
กินข้าวลายบ่ว่า
กินแล้วครับ พี่นอนที่ ที่พี่นอนกี่ทุ่มเหรอครับ นอนประมาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ เมื่อวานนี้ไปเมื่อวานนี้ไปเที่ยวมากลับมาดึก เที่ยงคืน เที่ยวมา ไปห้องไปหาญาติมาเมื่อคืนนี้เที่ยงเที่ยงคืน ทานกับอะไรครับเนี่ย กินข้าวกับอะไรครับ บดีสิบสามคนเด้อ
อะไรวะเนี่ย
บายดีหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นบายดีหนึ่งพัน
อะไรวะไอ้เวรจังไรเอ้ย
เอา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 จะลงแล้ว
พี่บุญ อะไรวะ ฉันมาตามพี่มากินข้าวอ่ะ
โอ้ย
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
นั่งนานปวด โอ้ย หายไปแล้วไวไฟ
พี่บุญ พี่อาการพี่เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ พี่เครียดเกินไปนะรู้ตัวหรือเปล่า
ต้องนอนเลย
จะให้ฉันตามแต่เช้าเลยไหม
บัดดีเด้อเจ็ดคนเด้อ
แก้ว พี่ว่าหนูอะพอเขาดูเครียดๆนะ ก็ไม่นะ พี่คิดมากหรือเปล่า
โอ้ยง่วงนอนจังเลยวันนี้โอ้ย
เดี๋ยวพี่ทานข้าวก่อนนะจ๊ะ อะไรที่อยู่ในหัวเอาวางไว้ก่อนแล้วไปคิดในตอนนี้ กำลังจะลองอ่ะ ลองไปดูซิว่าหน้าต่างตรงไหนยังไม่ปิดเดี๋ยวเผื่อฝนสาดเข้ามา
โอ้ดี มาดีเด้อทุกคนเด้อ โอเคพี่น้องสำหรับไลฟ์สดนี่ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะ ต้องยังไลฟ์สดก่อน ง่วงนอนแหละ เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย ง่วงนอน